ฮัลโหล ฮัลโหล สมการสอบเข้าม.1 มาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อนี้ซุปเปอร์ง่ายค่ะ พร้อมแล้ว ลุยเลย ปัจจุบันก้องมีอายุ 24 ปี อีก 4 ปีแก้วจะมีอายุเป็น 3/4 เท่าของก้อง ปัจจุบันแก้วมีอายุเท่าใด เด็กๆพิมพ์คำตอบมาให้ครูจอยชื่นใจหน่อยค่ะกอไก่ 17 ปี ขอไข่ 21 ปี เด็กๆคะมีวิธีการคิดง่ายๆ ดังนี้ครูจอยจะสร้างตารางให้เด็กได้ เห็นภาพชัดเจนกันไปเลย โจทย์บอกว่าปัจจุบันก้องมีอายุ 24 ปี แล้วอีก 4 ปีข้างหน้าก้องจะมีอายุเท่าไหร่ เราก็นำ 24 บวก 4 ว้าวๆ แค่นี้รู้แล้วว่าอีก 4 ปีข้างหน้าก้องมีอายุ 28 ปีค่ะ โจทย์เขาบอกว่าแก้วมีอายุเป็น 3/4 เท่าของอายุก้อง 3/4 เท่าของอายุก้อง อายุก้องคือ 28 ก็คูณ 28 ค่ะ เรามาช่วยกันตัดทอนค่ะ 4 1 4 4 7 28 ว้าวว้าว3คูณ7ได้ 21 รู้แล้วนะคะว่า 4 ปีข้างหน้าแก้วมีอายุ 21 ปี แต่โจทย์ถามว่าปัจจุบันแก้วมีอายุกี่ปี เราก็นับถอยหลังมา 4 ปี โดยการนำ 21 ลบด้วย 4 รู้เลยนะคะ 21 ลบ 4 แก้วมีอายุ 17 ปีนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะครูจอยฝากกดไลค์กดใจ ให้กับครูจอยด้วยนะคะ เรียนคณิตศาสตร์ไม่เข้าใจเรื่องอะไร พิมพ์มาบอกครูจอยได้เลยค่ะ แล้วมาพบกับครูจอยในคลิปต่อไปค่ะ